ขอบคุณครับ
Welcome to Arena of Valor.
อัพ skill 1นำเนาะ <coughs> อ่ะ <coughs> สวัสดีครับ เริ่มต้นมาด้วยการเป็น mage นะฮะ ชื่อ เช็คก่อน ฟาเรนฟาร์ม น่าจะเริ่มจาก buff ฟ้าเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเช็ค กาลีอยู่ตรงนี้ เขาน่าจะ2ก่อนเรานะ สภาพนี้ โอเค เรา2แล้ว เราเดินไปเช็ค buff ฟ้าก่อน เฮ้ย สวัสดีฟาเรนสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีอ๋อ โอ้ขอบคุณครับ แต่ไม่น่าจะรอดนะ อาจจะไม่รอดด้วยซ้ำ โอ้ย รอดเว้ย ขอบคุณ โรมเราใจดี เอาเลือดแล้วก็ โทษทีนะฮะ ตอนนี้เช้าๆอยู่ก็สมองเบลอๆนิดนึง <laughs> ลบกับแมวอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ติดสถานะผีเสื้อนะ เดินมาตรงนี้น่าจะโดนดักอะ ปกติเขาเวลาเล่นเมจเขาจะไม่เดินกันอย่างนี้ แต่ผมเดินอย่างนี้หรอก หนาวใช่ไหม หนาวได้เล่าจะเท่าหนาวใจ ฮึชุบพับ แน่ ไม่รอด ขอบคุณครับสำหรับ1คิว ได้ป่าเข้ามาถือว่าคุ้มอยู่นะ อย่างนี้ฟอร์เรนก็ฟาร์มช้าลง buff แดงก็ ยังไม่มีใครเอา จะไปดักกาลีตรง buff แดงก็ได้นะอย่างเงี้ย อันนี้จะถอยยาวเลย เดี๋ยวฟอร์เรนมันน่าจะมาดักแถวๆนี้ เราก็ต้องเดินมาคู่กับ โอเค กลับบ้านได้ อย่างนี้ถือว่ารอด อย่างนี้ถือว่ารอด โอ้ย เมื่อกี้เอาหลังไปพิงเก้าอี้หน่อยนึง ไม่มีเก้าอี้หรอกนะ <laughs> ไม่โดนหรอก ว้าย เก็บเลือดไว้ก่อน กันธนูยอน ฟิลเดอร์ซันมานี่หน้าสั่นกันเลยทีเดียวเชียว อ้าว ทำไมไม่ warp อ่ะ ทำไมเรายังไม่ warp ล่ะกัปตัน อ่ะ ถ้ายังไม่ warp นั่นเอา creep ก่อนแล้วกัน แสดงว่าเมื่อกี้ต้องไปกดโดนอะไรแน่ๆเลย มีคนมาขวา เอ้ยซ้าย ลิงนี่เอง มีตัวนั้น ที่หลงฝูงมาไอริกำลังดวลกับสกัด เราไปเติมเลือดก่อนดีกว่าเพราะกาลีอยู่แถวนั้น บัฟฟ้าเขาเพิ่งเกิด ไอฟลอเรนติโนอาจจะตีบัฟฟ้าอยู่ แต่น่าจะตายแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยเดินไปเช็ค กาลีกับไอ ลูอี้ อยู่ป่าเราแฮะ มันห้าวหาญกันขนาดนั้นเลย โอเค buff ฟ้าไปแล้ว เก็บจากแดงแล้วก็มาฟ้าสินะ buff ผม ใครเอาไปวะ ใครเอาไปวะ น้อยแน่ บังอาจมาขโมย buff เพื่อนข้างั้นเลย ฟอเรนอยู่ล่าง สกัดอยู่ล่าง มันน่าจะเอา buff แดงอยู่อันนั้น โอเค สวย 410ขาด200ไปเคลียร์คลิปเว็บบนก็ได้นะ เว็บบนอยู่2คน ขอบคุณครับ ฮึบขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ เย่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  ได้บับแดงเข้ามาแล้ว ป่าเขาไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วเว้ย <laughs> โอ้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 กูเริ่มไม่มีที่ยืนในสังคมเช่นกัน <laughs> เฮีย skill กาลีนี่มันเกรียนอะ <laughs> ulti มันไม่ชอบเลย ยิงแบบโอ้โห M16 อ้าว เลนบนว่าง งั้นเลนกลางแล้วกันครับ สวัสดีครับ อ้าว ติดคีบเหรอ <laughs> เขีย น้อยหน่อย โอ้ กาลีวางดักไว้อย่างนั้น skill หนึ่งเขาหมด เราไปบนก่อนได้พลางๆ นก เอานกไหม หาไอยอนดิ เฮ้ย เลนล่างก็มีปัญหากาลีอยู่นี่ กันไว้ พอเลนอยู่ไหนฮึบ ตาย ฟาร์มเขาไม่มีที่ยืนในสังคมนะฮะ ถ้าทำอย่างนี้รับรองได้เลยว่ากำลังโดนทีมตัวเองด่าพ่อกันอยู่แน่ๆเลย เราก็เห็นใจเขานะครับ แต่มันเป็น คำสั่งนายอะนะ เราทำอะไรไม่ได้ ขอโทษด้วยนะเพื่อน นายสั่งมานะ เลนกลาง creep เข้า เลนล่างก็ creep เข้า มี Dark Slayer เราช่วยตีก่อนสักนิดหนึ่งแล้วค่อยกลับไปกลาง โอเค เทลมาแล้วเราก็ไปกลางเนาะ โทษทีนะครับ ตอนนี้พอดีว่าเพิ่งตื่นมาแล้วก็อัดเกมเลย อาจจะงงงงงงแงงแงงหน่อย ธรรมดา อย่าได้ซีเรียสไป โอเค เลนล่างได้ ล่างแตก เราไปช่วยบนดีกว่า ดูถ้าจะโดนย้อนลูดแน่ๆเลยไอริ แต่เลนกลาง creep ก็เข้านะ มีลมอยู่ ลมน่าจะช่วย ไอ้เหี้ย ลมกลับบ้านดีกว่า ไม่เป็นไร เขาขึ้นมาอยู่ดี ฮึบถอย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 ก่อนถอยก่อนไหมไม่มี skill ถอยก่อนไหมเพื่อน เอ๊ะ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 มีคนกลับบ้านเปล่า <laughs> กลับบ้านไม่ได้สิ ไหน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  ไหนฟอร์เรนเหรอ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  ฮะฟอร์เรนเหรอเพื่อน ชุบ ออกเป็นมงกุฎก่อนก็ได้เนาะเพราะไม่มีตัวฮิวเลือดหนาๆที่ตอนนี้ เลนล่างก็จะแตกเราลงไปช่วยล่างไหมเพราะว่าเลนกลางเหมือนว่าคลิปหมดแล้ว ล่างเจอสกัด อย่าไปลึกเลยความรู้สึกไม่ดีเหมือนว่าจะมีคนดักนะ เราเดินเดินห้าวๆไปเลยก็ได้ ลมอยู่ตรงนั้น โอเคมี stack แต่ไม่มี ulti ว่ะ เฮ้ยกาลีจะตายนี่ จอนก็จะตายนี่ เนี่ย โอ้ป้อมตีโอ้ป้อมตี ไม่เป็นไรป้อมตีเรา stack เขาไม่ได้นะเขาไม่ได้ kill เขาก็ไม่ได้ตังค์ด้วยป้อมได้ตังค์ <laughs> ใช่ที่ไหนวะ อันนี้เมื่อกี้ถือว่าไม่ได้นะ เลนล่างสกัดเลือดเหลือโลอะ เอาไงดีนะ ไหนๆก็ไหนๆแวะไปเยี่ยมเขาหน่อยแล้วกันแต่เลนกลางคลิปเข้าเอากลางก่อน กลางไอริกลับมากันได้ แต่ไม่เป็นไรเลนกลางตังเยอะดี ช่วยๆกัน
Moment, savor
ว่าโอ้กาลีอีกแล้ว เฮีย M16 มันน่ารำคาญจริงๆนะ ปะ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 เคคลิปได้อย่างไว ลูอี้อยู่นี่ เออชุบปั๊บปั๊บอันแน่แน่แน่อันนั่นนั่นน่โอ้โหเฮียเยอะเกิน เอาไปบอลกิงกิ คาเมคาเมฮ่า โอ้เลนบนน่าจะแตกนะนะ โอ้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 เลิกตีกูสักทีขอร้องเถอะ เขียชัวร์ไป เหมือนว่าพลังเวทเราจะสู้ธนูย้อนไม่ได้นะ โอ้โหโอ้เลนบนเลนบน สกัดเลือดครึ่งหนึ่ง ไม่รอด ไม่อนุญาตให้รอดครับ <laughs> ตาย อ๋อกดอะไรอีกแล้วนี่ เวลาอัดคลิปแล้วผมจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่า มือถือมันจะอยู่มุมหนึ่ง ปกติจะเล่นอีกมุมหนึ่ง ไม่มีใครเข้าใจหรอกโมเมนต์เนี้ย เวลาคว่ำมือถือแล้วแบบเออหลบแบบดิจิตอล ฮึบ ส่งบอลกิกิไปหัวใจแห่งรักฉันให้เธอ โอเคตาย กาลีเอ้ยกาลี กาลี <laughs> ไม่นะ มันคืออาหารเมนูหนึ่งน่ะ อย่าคิดเยอะ โอเคน่าจะได้ป้อมกลางนะ ถ้ากาลีมันยัง ห้าวหาญเข้ามาอีกก็ ว่ามันมีอันตินี่หว่า เลนล่างได้คีปได้ตังค์ด้วย โอเคทีมเราเล่นดีมากนะอยากได้มังกรเล็กอะ มังกรเล็กได้ตังค์ต้อง50 บาทเนี่ย โคตรรวย เอา80แล้ว ว้าว ความรู้สึกนี่มันมหาเศรษฐีชัด มาแล้ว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 ห้าวหาญมากเฮีย skill หนีก็ไม่มี หน้าด้านจริงๆเลยกู <laughs> ถ้าเมื่อกี้มันรู้ว่าเราไม่มี skill หนีนะนอกจาก flicker ใส่ยับ <laughs> อ้าวไม่ได้วะกะว่าจะลัดหน่อย รู้ทันไอ้พวกรู้ทัน เปิดมาดิเปิดว้ามาดิจะ stun ให้ดู อันแน่แน่ฟอร์เรนเหรอ <laughs> อุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรงเฮียฟอร์เรนเริ่มแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะคาไม่คาไม่ห้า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  ห้าห้าไอ้สัตว์ <laughs> เฮียย้อนโอ้ยอย่ามาลูดกูตอนนี้นะ รู้สึกเหมือนพวกมันกดแค้นเรายังไงไม่รู้ สกัดเลือดโลมากถ้าตามไปตอนนี้มีโอกาสที่เราจะตายเองสูงนะฮะ เพราะงั้นอย่าตามไปเชียว ใครตายว่าเราทำให้ลิงตายเลยขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ชุบปั๊บปั๊บ อันแน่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 ไม่ได้แดกกูหรอก จ้าจ้าจ้า อะ <laughs> จะใช้อันตีทำไมวะเมื่อกี้ก็ไปโดนอยู่แล้วเนี่ย <laughs> โคตรแย่ บัฟฟ้ายังอยู่มังกร56 วิเกิด มีลูอี้ไม่น่าจะเดินคนเดียวนะ นั่นโอ้ยอุ้ยแรงว่ะกาลีแรงว่ะ อยากโดน stack แบบปลาสองแล้วก็ skill ไปฟันแบบฟึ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 บหายอะ stun เพื่อน stun stun ต่อไปแล้ว โอ้หนีอย่าไปอยู่อย่าไปอยู่ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน skill หมดถอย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 โดนสกัดหมัดเดียวจอดนะเนี่ย ฮึชบปั๊บปั๊บ stun ไปอีก stun ไปอีก5 วิ 2 วิ ฮึบปั๊บปั๊บ ไม่ให้รอดครับไม่อนุญาตให้รอดครับ เฮ้ยลุยอ้าวมึงไปไหนเลยดิ กลับบ้านเนี่ย <laughs> หน่อยเนี่ย ฉันละเกียดจริงๆไอ้ skill วิ่งของแกเอ้ย skill warp กับบอลเนี่ย จ้าจ้าจ้า เฮียมึงจะ warp creep กูหรือไงเนี่ย <laughs> โอ้ยฮาจัด นี่เนี่ย เฮ้ยไปไหนแล้วไม่อนุญาตให้รอดไอ้เหี้ยรอดเฉย เป็นไงล่ะขอบคุณที่ แบนม้ากู <laughs> ไม่เป็นไรครับด้วยความเต็มใจ <laughs> เลือดเราโลมากนะควรกลับบ้านนะสภาพเนี่ย <laughs> แฟนพิมพ์อีสปอร์ต ไปแล้วไปแล้วเลือดพร้อมแล้วไปแล้วพร้อมบวก กำลังไปอลิส support กูจะใส่เดียวกับฟอเรนติโน่ซะแล้ว <laughs> นี่ถ้าฟอเรนโดนไออลิส shutdown นี่คือแบบฮาเลยนะเฮ้ยโดนอลิสฆ่า <laughs> เออไม่ทันช่วยไม่ทันที่จริงกลับมาลาดเขาแหละ เขาพิมพ์ว่าอะไรนะ ไม่ได้คุยกับคุณขอโทษที ครับ <laughs> เนี่ย สร้างความร้าวฉาน <laughs> ความร้าวฉานได้เกิดขึ้นแล้วเฮ้ยสกัดสกัด สกัดไอสัตว์สกัดอยู่ไหน สกัด เฮ้ยอย่าเข้าไปอันตราย ความรู้สึกอันตราย เอาจริงดิ พอเรียนอยู่ไหนไม่รู้นะ จะปั๊บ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  โอ้ยอยู่เยอะเยอะเกินไปเยอะเกินไปรับไม่ได้เยอะเกินไป แย่แล้ว ฮึบ กาลี ไม่ มันลาดมังกร เลือดก็โรย สกัดอยู่ไหนวะ โอเคตายก่อนกลับบ้านเยี่ยม ถือว่ายังดีมังกรอยู่ล่าง กลับไปฮิวก่อนไหม น่าจะจบได้มั้ย ไม่มีคีบเปล่าวะ ไม่มี ฮึบ ลาดขอบคุณครับ ไงสวัสดีคลิปกลางกำลังจะเข้า เหลือ support ตัวเดียวนายเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า นี่ อ้าว <laughs> บินไปทางไหนเนี่ย <laughs> ชนะ ปวดหลังใช่ไหมนั่งนานๆเนี่ยครับ หมาแมวมองกูทั้งบ้านแล้วเฮียนี่ทำอะไรกัน <laughs> หอคอยแห่งโชคชะตา โอเคได้ดาว MVP จ้าขอบคุณครับ เย้ มันแน่นอนอยู่แล้วป้า